สวัสดีครับวันนี้ ฉากเราก็เปลี่ยนไปหน่อยนะครับ ฉากวันนี้ก็เข้ากับเบียร์วันนี้ครับ 阿拉斯ก้านะครับ ก็อยู่บนเรือครับ เราก็จะมาชิม阿拉斯ก้ากันนะครับ Alaskan Brewing นะครับ Pale นะครับส่วนอีกตัวก็คือ Alaskan Smoked Porter นะครับก็เป็นเบียร์ที่ไปชิมมาถึงโรงงานนะครับแล้วก็ซื้อกลับมามีขายน้อยมากครับก็มาชิม Pale กันก่อนครับอันนี้เทออกมาแล้วนะครับเทให้ดูอีกที นะครับก็สีก็ค่อนข้างอ่อนครับ Pale ale ก็เคยบอกไปแล้ว Pale ale แบบอเมริกันก็ต้องประมาณเซียร่าเนวาดานะครับกลิ่นหอมชื่นใจ ออกเลมอนนิดหน่อย อันนี้กลิ่นค่อนข้างเบาบางครับ รสชาติก็ค่อนข้างเบาบางเหมือนกันนะครับก็ ค่อนข้างไปทางลาเกอร์หน่อยๆก็ ให้คะแนนก็สัก6แต้มแล้วกันครับ จริงๆอันนี้ถือว่าให้คะแนนสูงแล้วเพราะว่าได้บรรยากาศไปด้วยแต่ว่าก็6แต้มครับสำหรับเบียร์ Alaskan Pale นะครับก็ไม่ต้องบรรยายมากครับก็รสชาติก็ถือว่าใช้ได้สำหรับกินวันธรรมดาธรรมดาที่ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ คราวนี้ ตัวนี้จะกล่าวสำหรับ Alaskan Smoked Porter นะครับ มาจากของเขาเลยก็คือ ที่จูโน่เนี่ย เขาก็ มีไม้เยอะนะครับเขาก็ smoke ตัวมอลที่เขาใช้ทำเนี่ย ฝั่งตรงข้ามโรงงานเขาเลยนะครับก็ รสชาติก็ออกมาน่าจะเป็นยังไงก็คือน่าจะมีกลิ่นคั่วกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือในนี้แล้วก็ porter ก็เป็นเบียร์ที่ค่อนข้างน้ำหนัก ค่อนข้างสูง ไม่สูงนะครับก็คือน้ำหนักค่อนข้าง light เมื่อเทียบกับ stout แต่ว่ารสชาติค่อนข้างมากนะครับสีก็จะออกมาเข้มๆแต่ไม่ดำนะครับ ฝาเปิดยากมากเลย นะครับก็มาลองดูกันครับ สีก็จริงผมเคยกินไปละสีจะออกมา ค่อนข้างทะมึนทะมึนนิดหน่อย นะครับ ก็ แอลกอฮอล์ 6.5% ครับถือว่าน้อยนะครับ ก็อยากได้กลิ่นอะไรก็คือกลิ่นคั่วกลิ่นกาแฟอะไรพวกนี้นะครับ มีกลิ่นคั่วนิดหน่อยกลิ่นกาแฟนิดๆแล้วก็กลิ่นช็อกโกแลตหน่อยๆแต่ว่าถือว่าน้อยนะครับคือเมื่อเทียบกับ stout แล้วก็ body ก็อยากให้มัน ค่อนข้างปานกลางไม่ได้แบบ body หนักมากเดี๋ยวลองชิมกันดูครับก็สีดำยังทะลุแสงยังทะลุได้นิดหน่อยนะครับมองเห็นได้ผ่านได้นิดหน่อย เป็น porter ที่ ดีตัวหนึ่งนะครับ คือ น้ำหนักนี่ค่อนข้างเบา คือบางคนกิน stout อย่าง dry stout Guinness หรืออะไรเงี้ย Guinness อาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าบางตัวนะครับ ก็บอกว่ามันน้ำหนักมันหนักเกินไป แต่อันนี้น้ำหนักมันจะค่อนข้าง เบาๆ สบายๆหน่อยนะครับ ก็ ลองดูครับ อันนี้โพสท่าถ่ายรูป กับฉากนิดหน่อย แต่ว่า คะแนนก็ อ๋อรสชาตินี่จะขมปลายๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมี คล้ายๆกลิ่นไม่ไหม้หน่อยๆนึงนะครับ ก็รสชาติดีครับ ให้คะแนนก็8เต็ม10แล้วกันสำหรับ Alaskan Smoked Porter นะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ด้วยเศษน้ำแข็งที่อยู่ข้างล่างนะครับ เบียร์นี่ไม่ต้องแช่เลยครับ เย็นมาก ขอบคุณครับ